สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็นะครับจะมารีวิวทันเดอรัสกันนะครับทันเดอรอสนะครับผมก็เป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามกินนี้อยู่รับชมคลิปอื่นกันนี้ผ่าน playlist นะครับผม Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับ ตัว นี่ครับ มันคือตัวธาตุไฟฟ้านะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ Thundurus นะครับผมก็ เป็นตัวเป็นโปเกมอนนะครับ ธาตุไฟฟ้าบินนะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะก็มี stat นะครับอยู่ที่621นะฮะ เน้นไปทางด้านความเร็วนะครับแล้วก็เป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทนะ Special Attack นะครับผม รี skill รี stat เนี่ยนะครับรีให้ได้ speed ก่อนเสมอนะครับเพราะว่าออก skill นะครับก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเขามี skill ทำให้เป้าหมายติดมึนงงด้วยนะครับโคตรดีโคตรป่วนเลยบอกแค่นี้นะฮะ แล้วก็ สามารถครับวิวัฒนาการเป็นร่างสัตว์ได้นะครับโคตรเก่งเลยบอกแค่นี้นะอ่ะโอเคส่วนนิสัยเนี่ยนะครับนิสัยโบราณนะครับกับขี้ขลาดนะครับถ้าเน้นความเร็วเนี่ยให้เป็นขี้ขลาดนะครับมันจะบวก speed 10% แต่ถ้าเน้นสาย damage เนี่ย ให้เป็นนิสัยโบราณนะครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับผม อ่ะต่อมานะครับเราไปดูในส่วนของ เขาเรียกว่านะ ไปดูคุณสมบัติกันนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยนะฮะ นี่ยักษ์ฟ้านะเขาเรียกยักษ์ฟ้านะฮะคุณสมบัติที่1เนี่ยนะฮะก็ แนะนำนะครับให้เอาเป็น Draconid นะครับตัวนี้จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับหรือ speed ก็ได้มีแค่2อย่างเท่านั้นนะถ้าเน้นสายเร็วก็ speed ถ้าเน้น damage ก็ Draconid นะครับผม ถัดไปนะฮะจะเป็นคุณสมบัติที่2นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ดีที่สุดนะของคุณสมบัติที่2นะผมชอบตัวนี้นะครับ Levitate นะฮะตัวนี้นะครับมันจะไม่โดน skill ธาตุดินก็คือมีภูมิคุ้มกันความเสียหายของธาตุดินเพราะว่า มันแพ้ดินไงนะครับไฟฟ้านะครับมันโดนธาตุดินแรงนะครับเพราะฉะนั้นให้เป็นคุณสมบัติ Levitate จะดีที่สุดนะฮะถามว่าตัวอื่นนอกจากนี้นะครับสามารถใช้ได้ไหมก็สามารถใช้ได้ Berserk ก็ได้นะครับ Berserk เนี่ยถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยจะ skill จะแรงขึ้น 40% นะครับ อันนี้เฉยๆนะ อันนี้ก็เฉยๆอ๋อนี่ถ้าเป็น World Absorb ก็คือโดน skill ไฟฟ้าจะได้เลือด 20% นะครับก็เฉยๆนะ แล้วก็ถ้าเป้าหมายโจมตีระยะใกล้จะทำให้เป้าหมายติดสภาวะอัมพาตชานะครับ แล้วก็ Motor Drive นะครับก็คือเมื่อโจมตี skill ธาตุไฟฟ้าจะเพิ่ม speed 25% นี่ก็ดีเหมือนกันนะถือว่าใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าแนะนำผมแนะนำให้เป็น Levitate แล้วกันนะ โอเคสำหรับคุณสมบัติก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคถัดไปดีกว่านะครับ ถัดไปเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธแล้วกันนะครับ อาวุธเนี่ยนะครับเขาเป็นโปเกมอนไฟฟ้าบินใช่ไหมฮะ โปเกมอนธาตุบินเนี่ยนะครับสามารถใส่เขี้ยวมังกรได้นะครับ ไฟฟ้าเนี่ยสามารถใส่ magnet ได้นะครับผม ถือเลน speed ก็ใส่เขี้ยวมังกรก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ผมจะใส่เป็น magnet มากกว่านะครับผม ก็จะเพิ่ม skill ธาตุไฟฟ้าด้วย เพราะเขามี skill ธาตุไฟฟ้าที่เยอะกว่าธาตุอื่นๆนะครับ ก็กล่องนะครับถุงเติบโตเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเป็นสาย damage ให้ใส่ cri ไปนะครับผมให้ใส่ cri ไปนะฮะ ก็จะแรงมากๆนะครับ แล้วก็ตีบวกเยอะๆนะครับ จะได้ skill พิเศษที่เป็นช่องสีเขียวเห็นปะตัวหนังสือสีเขียวนะ ก็จะทำให้อาวุธสวมใส่เนี่ยมันเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผม ต่อมาเรามาดูระบบความสัมพันธ์กันนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ สามารถจับความสัมพันธ์ได้ 4 ตัวนะครับผม ก็มีในส่วนของ ไลชูอาโรล่านะครับ ก็จะจับ กับเขาเนี่ยจะได้เรน special def นะ ป้องกันพิเศษนะครับ หรือจะเป็นยักษ์เขียวก็ได้โจมตีเวทนะครับ ยักษ์ส้ม speed แล้วก็ Thunder เป็นเลือดนะครับผม ในส่วนของอาร์บิคอนแล้วก็ ในส่วนของ ริบบิ้นเนี่ยก็หาใส่ตามที่ของที่เรามี ค่าความสนิทก็เช่นกันนะครับ ค่าหัวมันก็เช่นกันนะครับ ก็อัพตามที่ของที่เรามีเลยนะครับ ต่อมาเรามาดู skill กันนะครับ ในส่วนของ skill Thunderous เนี่ยนะครับ หรือ Thunderous เนี่ยนะครับ ก็จะมี skill ตัวเป็น Prankster นะครับ ก็จะเพิ่ม speed แล้วก็โจมตีนะครับ เวทให้ของเขา 5%นะครับ ต่อมานะครับ skill Awakening นะครับผม Awakening นะครับผมก็จะเป็นสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งนะ แล้วก็ลด speed เป้าหมายลง 15%แรงมากๆท่านี้นะครับ เราโจมตีใส่เป้าหมายเนี่ยนะครับ ความแรง 90 นะ แล้วก็ลด speed เป้าหมายด้วยนะครับ แล้วก็นี่ท่านี้เลยครับ Swagger ครับ ท่านี้คือแบบโคตรป่วนเลยนะฮะ ทำ damage นะครับ เป็นธาตุ normal นะ แล้วก็มีโอกาส 50% นะครับทำให้ศัตรูสับสน แล้วก็ ทำให้เป้าหมายเนี่ยลดพลังป้องกัน 10%ด้วยนะครับผม ทุกครั้งที่สับสนก็จะลด speed ให้ลดพลังป้องกัน 10%นะครับผม มีผลทั้ง 3 รอบ damage กลุ่ม 45 นะครับ ใช้ skill นี้ซ้ำๆนี่คือแบบว่าขยับตัวทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ คือถ้าเกิดใครเล่นสายป่วนเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ skill โจมตีนะครับ Thunder Blow นะฮะ ก็สร้างความเสียหายไฟฟ้านะครับ ความแรงที่ 85 แล้วก็ Ultimate เป็น Thunder นะครับ สร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วก็เมื่อออก skill แล้วเนี่ยทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตเลยสับสนนะครับ แล้วก็สำหรับศัตรูที่ถูกควบคุมอยู่นะครับ หรือได้รับ debuff จะโดน damage แรงขึ้น 80%นะครับ skill นี้ค่อนข้างแรงแรงมากๆนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะ แรงมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ไอ้พวก Swagger ไปนะครับ แล้วมาใช้ต่อด้วย Ultimate Thunder เนี่ยนะครับ จะค่อนข้างรุนแรงมากๆ skill นี้นะครับ เถื่อนมากๆเลยนะครับผม ต่อมานะฮะ เรามาดู skill ลับกันนะครับ skill ลับเนี่ยนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็ ให้ใส่ speed นะ แล้วก็เด้งเลือดนะครับ โจมตีเวทแรงขึ้น crit ติด cri นะครับผมใส่ได้นะครับ สังเคราะห์แสงนะครับ ดีเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็พวก skill ที่ไม่ใช่ skill เด ที่มันเพิ่มความโกรธนะครับ ผมหาก่อนไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ที่มันจะเพิ่มความโกรธโล่อมตะนะครับอย่าลืมใส่โล่อมตะด้วยนะครับ แล้วก็ที่มันจะเพิ่มความโกรธนะฮะทำให้ออก ultimate ได้ไวขึ้นนะครับ ulti นะ โอเคสำหรับ ตัวยักษ์นะ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนี้ก่อนนะครับ อาวุธสวมใส่อาวุธสวมใส่บอกไปแล้วเนาะประดับแล้วกันประดับ ในส่วนของประดับเนี่ยนะครับ ก็ให้ใส่ประดับในส่วนของสีทองก่อนนะครับ ระดับ 5 นะ มันจะได้ stat พิเศษก็คือพลังโจมตี 20% นะครับ แล้วก็ speed 14 นะครับ ใส่ให้ครบ 3 ชิ้นนะ แล้วก็ตีบวกให้ถึง 100 ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่หินด้วย หินเพิ่มพลังตรงนี้นะครับ ใส่ได้นะ มันก็จะเพิ่มพลังให้กับอุปกรณ์เครื่องประดับเรานะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ประดับขั้นสูงหน่อยนะครับ ถ้าเป็นสายบู๊นะครับ ใส่ Thunder ไปเลยเถื่อนๆนะครับผม ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ฝึกเนี่ยนะครับ ฝึกให้เป็น 25 up เลยแล้วกันนะ อ่ะแล้วก็ครับตัวนี้นะครับสามารถวิวัฒนาการร่างนะครับ เป็นนี่เลยร่างสัตว์นะครับ โคตรเท่นะครับ ร่างสัตว์เนี่ย item ที่ใช้เนี่ยนะครับ ก็จะมีหิน Mega นะครับ150 แล้วก็มีกระจกสะท้อนเนี่ยนะครับ อันเนี้ยมันจะมาขายตามร้านค้านะ ถ้าเกิดว่า เราอยากจะเปลี่ยนร่างมาเนี่ย เราก็มาซื้อได้ แต่ว่าใช้เพชรค่อนข้างเยอะในการซื้อนะ แล้วก็ระดับหัวใจเนี่ย30นะครับผม ในส่วนของร่างสัตว์เนี่ยนะครับ เรามาดู skill กันเห็นกราฟไหมฮะ เห็นกราฟไหมครับ เก่งมากๆนะฮะ ดูดิ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ จะเห็นได้ว่า speed เนี่ยมันเพิ่มมาหน่อยนึง เห็นไหมฮะ พลังป้องกันนะครับ เลือดอะไรต่างๆ เพิ่มมาหน่อยนึง แต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาที่เห็นค่อนข้างชัดเลยพลังโจมตีนะครับ ตัวร่างสัตว์ตัวนี้นะครับ เป็นโปเกมอนที่วิวัฒนาการมาจากตัวนี้ใช่ไหมฮะ ความรุนแรงของมันเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ skill damage เนี่ยค่อนข้างแรงแรงมากๆนะครับ แนะนำนะครับให้อยู่ทีมบินหรือทีมสายฟ้าก็ได้นะครับ เรามาดู skill กัน เริ่มที่นะครับ skill ติดตัวนะครับ Wolf Soft นะครับ ถ้ามีทอรัสร่างนี้นะ อยู่ในฉากต่อสู้นะครับ เมื่อโปเกมอนใดๆนะครับ ปล่อย skill ครับธาตุไฟฟ้า จะเพิ่มความโกรธ 15%นะครับ เพิ่มพลังโจมตี 10%ให้กับโปเกมอนฝ่ายไฟฟ้าของเราทั้งหมดนะครับ มีผล 3 turn นะครับ แล้วก็ตัวมันเองจะได้รับพลังโจมตีแล้วก็ speed ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ Hidden Power นะครับ สร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้า เอ้ยธาตุน้ำแข็งนะครับ เพิ่มความเสียหายนะครับ อีก 30%ให้กับโปเกมอนที่ติดสถานะควบคุมหรือติด debuff อยู่นั่นเองนะครับผมก็ถือจะโดนแรงขึ้นอีก 30 damage แรงขึ้นเป็น 80 เลยนะ ต่อมานะครับธาตุ Discharge นะครับ Discharge เนี่ยนะครับจะเป็น skill หมู่นะครับโจมตีธาตุไฟฟ้านะครับ ความแรง 55 นะ มันเปลี่ยนจากท่า Swagger ครับเป็น Discharge นะ ลดความโกรธของเป้าหมาย 25%นะครับ ไม่สามารถฟื้นฟูความโกรธได้ 3 turn นะครับ ค่อนข้างโกงนะ แล้วก็ถ้า Thunder Blow นะครับความแรงมันเพิ่มขึ้นเป็น 85 นะโจมตีแล้วจะทำให้เป้าหมายติดอัมพาตนะครับผมแล้วก็ Ultimate เนี่ยเป็น Thunder นะครับสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับทำให้เป้าหมายติดสถานะอัมพาตวุ่นวายแล้วก็ทำ damage แรงขึ้นอีก 80% นะครับให้กับโปเกมอนที่ถูกควบคุมและ debuff อยู่นะครับ อันนี้นะครับเพิ่มเติมเข้ามาคือมันจะโจมตีมอนที่บินอยู่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตีค่อนข้างแรงนะครับ skill แต่ละท่านี่คือแรงมากนะครับ ต่อมานะครับผม ตัวนี้นะครับมันมี ร่าง master ด้วยนะครับร่าง master ด้วยนะครับ นี่พาไปดูนะนี่ร่าง master นะครับผมนี่ดูครับเป็นร่าง master นะ สำหรับร่าง master นะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ skill นะครับเราไปดูกันนะครับ ก็ skill Volt Absorb เนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับก็คือเมื่อทีมเราออก skill ธาตุไฟฟ้านะ จะเพิ่มความโกรธ 15% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 10% ให้กับทีมเราทั้งหมดนะครับ3 turn นะครับ Hidden Power เนี่ยนะครับ ความแรง skill จะเพิ่มขึ้นจาก 85 เป็น 90 นะครับที่เหลือเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ Discharge เนี่ยนะครับ Discharge ก็ จะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมเข้ามาคือโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่ได้นะครับ แล้วก็ Thunder Blow เนี่ยนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานอกจากการติดอัมพาตแล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือถ้าเป้าหมายไม่ติดอัมพาตนะ จะสร้างความเสียหายเท่ากับ 10% จากค่าสูงสุดนะครับก็คือ ยอมติดอัมพาตดีไหม <laughs> ถ้าไม่ติดอัมพาตก็โดนแรงขึ้นอีกนะฮะแล้วก็ Ultimate นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือถ้าเป้าหมายไม่ติดอัมพาตจะเพิ่มความเสียหายเท่ากับ 20% จากเลือดสูงสุดนะครับก็ถือว่าแรงมากๆนะครับตัวนี้นะครับผม เราไปดูการออก skill นะครับการเล็กน้อยนะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ผมยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับมันยังเป็นเลเวล31อยู่เลยนะครับไม่ได้อัปเกรดนะผมแค่ให้ดู skill เฉยๆนะครับผมเคยเล่นตัวนี้นะครับจริงๆผมเคยฟอร์มทีมสายฟ้าแล้วผมก็เลิกไปผมเอาตัว ไอตัวสายฟ้าตัวนี้นะครับไปทำตัวที่ผมอยากทำอะไรพวกเนี้ยพวก อาซิอุสเนี่ยผมจำได้ผมเหมือนผมไปถ่ายทอดให้อาซิอุสพุ่มเลยเพราะผมอยากเล่นตัวนี้มากๆเนี่ยก็เลยต้องยอมถ่ายทอดกันแต่ว่าจะพาไปดู skill นะครับผมถ้าใครเล่นทีมสายฟ้าอยู่นะแนะนำให้เอาตัวนี้เข้าทีมด้วยนะครับ มันจะค่อนข้างดีนะครับ ไปดู skill กันนะครับ ไปดู skill สุดป่วนของมันดีกว่านะครับ ถ้าอยากจะให้เป้าหมายติดสับสนมึนงงนะครับเยอะๆนะอ้าวเดี๋ยวผมออดก่อนไว้นึง ถ้าอยากให้เป้าหมายติดสภาพสับสนมึนงงเยอะๆเนี่ยให้ใส่พวก skill ที่ติดควบคุมก็ได้นะครับ เดี๋ยวจัดตัวนิดนึงนะฮะ เล่นแบบธรรมดาเลยนะแบบไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรนะครับเล่นธรรมดาเลยเลเวล31เนี่ยพลังล้านหนึ่งอะลองดู สู้ได้อยู่พลังล้านเดียว แบบไม่ต้องอัพเลยนะล้านเดียวพอ ลองดูครับ ให้ดู skill นะฮะ อยู่กับสายฟ้าด้วยกันเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเอาเล่นทีมสายฟ้ามากกว่า อันนี้ผมเป็นร่างธรรมดานะครับ ไม่ใช่ร่างสัตว์นะฮะ เนี่ยมาถึงก็ใช้ Swagger ก่อนเลยนะครับ ค่อนข้างป่วนนะครับ เนี่ยมึนแล้วครับ ไอตัว เจเนเซกมึนแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วย skill นี้นะครับ ลด speed โอเค speed ลดเห็นไหมเนี่ย speed ลด Swagger ใส่ทีนึง เห็นไหมมึนสองตัวแล้วฮะ สับสนไม่ใช่มึนเดี๋ยวสับสน สับสนเนี่ยบางครั้งมันก็ตีตัวเองนะครับ บางครั้งมันก็ตีเรา นี่ครับ ความเร็วลดเห็นปะดูดิ โคตรป่วนเลยบอกแค่นี้แหละนะครับ มาดูท่า skill สายฟ้ากัน Thunder Blow แรงมากบอกแค่นี้ Ultimate Ultimate ผม Ultimate ตีใส่เจเนเซกก่อนแล้วกัน ปังโคตรแรงนะครับ นี่ครับเห็นปะ Ultimate เนี่ยเมื่อกี้นะครับ มันรุนแรงเพราะว่าอะไร เพราะว่าโปเกมอนที่ถูกควบคุมอยู่เนี่ย หรือได้รับ debuff เนี่ย มันจะโดนความเสียหายเพิ่มอีก 80% นะ ค่อนข้างดีนะครับ Swagger ใส่ไปเลยเนี่ยถ้า Swagger ซ้ำเนี่ยนะมันจะลดพลังป้องกันด้วย เห็นปะนี่ไม่ลดSwagger มาลดพลังป้องกันเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะลดพลังป้องกันเห็นไหมดูดิแล้วมันก็ตีตัวเองมันสับสนมันตีตัวเองเห็นไหมเนี่ยผมให้มันตีตัวเองจนตายเลยไหม <laughs> โอเควันนี้โคตรป่วนอ่ะบอกแค่นี้เดี๋ยวมาดูการจัดทีมกันนะครับ ถ้าจัดทีมเนี่ยนะฮะ ปกติแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ ปกติทีมบินเนี่ยก็จะมีตัวนี้ เนี่ย ถ้าเอาทีมบินกันแล้วกันนะครับ ถ้าทีมบินจริงๆเนี่ยนะครับ จัดเป็น3ยักษ์ก็ได้นะครับ หรือจะจัดเป็นโฮโอก็ได้ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันแปลกๆไง ถ้ามันเป็นร่างสัตว์เหมือนกันเนี่ย มันจะดูเท่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปอยู่สายฟ้าดีกว่า สายฟ้าเนี่ยนะครับ จะมีตัวนี้ ตัวนี้ หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย หรือยักษ์นี่ก็ได้นะครับ ปกติจะจัดประมาณนี้ เนี่ยเซราล่าก็ได้ เพราะว่าพิกาชูเรสเนี่ยมันหายากนะครับ มันต้องรอกิจกรรมแลกอุปกรณ์คือเท่านั้น แต่ว่าเซราล่าเนี่ยมันสุ่มกาชาก็มี นะครับ ทาโบโคเนี่ยก็สุ่มกาชาเนาะ ยักษ์ตัวนี้ก็สุ่มกาชานะครับ ปกติก็จะจัดประมาณนี้นะครับ เราลองไปลงเล่นดูนะครับ ลงเล่นดูนะฮะ พลังไม่ค่อยเยอะนะ เอาธรรมดาพอ ลองดูครับ ทีมสายฟ้าเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างดี แต่ก่อนนะผมไม่มีเลพิกาชู ผมก็จะใช้เจ้ายักษ์ฟ้านี่แหละนะครับ เนี่ยใช้3ตัวนี้ แต่ว่า ตอนสมัยก่อนที่เล่นอ่ะ ID เก่านะครับ มีเก่ากว่านี้นะ ก็จะเป็น ยักษ์ฟ้าที่เป็นร่างสัตว์นะครับมาถึงก็เปิด ultimate ก่อน เอ้ย เปิด skill อันนั้นก่อน เพิ่ม buff ก่อน สายฟ้า แล้วก็มาใช้ discharge ของตัว มาใช้ตัวท่าชาร์จก่อน ท่าชาร์จนะครับของตัวเซราล่านะครับ เนี่ยมันจะเพิ่มพลังกระจายเลยนะครับ 100,000แล้วแป๊บเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ แล้วก็เราจัด Swagger ไปนะครับ เนี่ยทำให้ศัตรู Swagger ไปเรื่อย เนี่ย skill สายฟ้าเราตีกับทีมดินไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าเราก็มี skill อื่นนะครับ ที่เป็นพวก fairy ก็ทำได้ เห็นปะ ไม่ใช่ว่า skill สายฟ้ามันจะตีไม่เข้านะครับ skill ต่อสู้ก็ตีได้ Swagger ไปซ้ำเห็นปะ เนี่ยฮะมันจะตีไม่เข้าได้เป็นสายฟ้าเนาะ เพิ่ม buff ไปก่อน ต่อสู้ตีไปเนี่ยประมาณนี้ Swagger ซ้ำ เห็นปะ Swagger จนตายนะครับ หมวนมากบอกแค่นี้เราใช้ ultimate เลย ปุ้งประมาณนี้เนี่ยนี่คือการจัดทีมคร่าวๆนะลองเล่นกันดูนะครับสำหรับหน้าใหม่ที่เข้ามาเล่นผมบอกเลยว่ายักษ์ฟ้าเนี่ยเป็นตัวที่ damage แรงนะ ถ้าเกิดจัดทีมเนี่ยก็จัดได้นะครับ ปกติทีมบินเนี่ยเขาจะจัดกันเลคอซ่าโฮโอยักษ์เขียวนะครับเขาจะไม่ค่อยเอายักษ์ฟ้ามาอยู่ทีมบินนะครับนอกจากว่าไม่มีเลคอซ่าหรือไม่มีโฮโอนะ ค่อยเอาตัวยักษ์ฟ้าเนี่ยมารวมกับธาตุบินได้ส่วนใหญ่ธาตุบินที่จัดกันจริงๆก็จะเป็น3ยักษ์นะครับ ยักษ์เขียวยักษ์ฟ้ายักษ์ส้มนะฮะอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมแนะนำให้เป็น skill จัดทีมแบบสายฟ้าดีกว่านะครับเจ๋งๆกว่านะแล้วก็ถ้าทำร่างสัตว์ได้แนะนำให้ทำร่างสัตว์จะเก่งกว่าร่างนี้เยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ damage แรงขึ้น เกือบ 100% นะครับค่อนข้างดีตัวนี้นะอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับแล้วก็กริ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ